ฮัลโหล สวัสดีครับบีเองนะครับ หลังจากที่หายไปนานมาก หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปกันนะครับผมก็ มาแล้วนะครับ ตั้งใจมามากๆเลยวันนี้นะครับ ตั้งใจที่จะมาแชร์สิ่งที่บีอยากทำนะครับ นั่นก็คือการทำจมูก คนอาจจะบอกว่าบีมีจมูกที่ดีอยู่แล้วบีมีสันที่โด่งอยู่แล้วนะครับทำทำไมใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็มีแหละ ถ้าสมมติว่าบีหันหน้าข้างมันก็เห็นสันอยู่ แต่สมมติว่ามองหน้าตรงอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เห็นสันนะครับ หน้าก็จะไม่ได้ดูมีมิตินะครับผมบีเคยไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอคือให้คำแนะนำดีมากๆ หมอสามารถปรับให้จมูกเราดูมีมิติมากขึ้นรับกับใบหน้าด้วยนะครับผมบีเลยตัดสินใจทำกับคลินิกนี้นะครับคนอาจจะอ๋ออาจจะเข้าใจว่าทำไมถึงบีเลือกคลินิกนี้เพราะว่าเป็นคลินิกที่ค่อนข้างดังในเรื่องนี้นะครับหลังจากที่บีทำเสร็จ บีจะมีวิธีการดูแลยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังรอเข้าห้องผ่าตัดเรานะครับผมก่อนหน้านี้ทางคลินิกให้กินยาแล้วก็มีการฉีดยาเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามชมว่าเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะก็กำลังจะไปพักผ่อนนะครับ เอาจริงๆไม่ได้เจ็บมากตอนที่ทำนะครับ เจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดหน่อย หลังจากนั้นก็ ไม่รู้สึกแล้วว่าความเจ็บเป็นยังไงนะครับ <laughs> อาจจะมีเสียวๆบ้างตอนที่คุณหมอตะไบนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวแล้วนี่นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีทำความสะอาดแผลยังไงนะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการกันเรื่อยๆนะครับ
ก็ เป็นวันแรกที่ทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาล้างแผลกันนะครับเขาจะมีชุดล้างแผลให้นะครับผมมีสำลีมีที่คีบสำลีตัวน้ำเกลือให้นะครับขั้นแรกเราแบ่งสำลีก้อนนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมหลังจากนั้นชุบน้ำเกลือนะครับ แล้วก็แหย่ ลงไปในรูจมูก ล้างตรงปากแผลเพื่อให้เราล้างเลือดล้างสิ่งสกปรกออกมา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ตัวก้านสำลีอันนี้เป็นก้านสำลีที่แห้งๆเนาะเช็ดลงไปที่เราล้างเมื่อกี้นะครับ จะเสียวๆนิดนึง แต่ว่าเพื่อความสะอาด ประมาณนี้นะครับ ข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิม คุณหมอมีให้ยาตัวนี้นะครับ คือขี้ผึ้งก็ใช้ก้านสำลีที่แห้งนะครับ โปะลงไปในแผลในรูจมูกนะครับ มาดูกันว่าอัปเดตแต่ละวันเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้นะครับได้เห็นรูปอัปเดตไปแล้วนะครับ หลังจากที่บีทำเจ็ดวัน ยุบบวมค่อนข้างไวนะครับรอยช้ำบีไม่ค่อยมี เพราะว่าบีปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกนะครับ ก็คือการประคบเย็นประคบร้อนนะครับ แล้วก็ทานยาสม่ำเสมออันนี้นะครับบีก็ขอบคุณทางคุณหมอแบทนะครับ แล้วก็ทางอิลิคลินิกนะครับ ให้ใบหน้าของบีมีมิติมากขึ้นนะไม่ว่าหันมุมข้างหันหน้าตรงนะครับ ก็
สบายแล้วตอนนี้ <laughs> มั่นใจนะครับผมถ้าสมมติว่าใครสนใจแนะนำว่าหารูป reference จมูกที่เราอยากได้แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอทางคลินิกนะครับบีมั่นใจเลยว่าทุกคนที่ปรึกษาคุณหมอแบบเสร็จอะจะได้คำแนะนำที่ดีมากๆก็สอบถามกับทางเพจของคลินิกหรือว่า ไอ จี ของทางคลินิกได้นะครับรออัปเดตจมูกของบีเรื่อยๆนะครับอัปเดตกับทาง ไอ จี ของบีก็ได้หรือว่า ไอ จี ของทางคลินิกก็ได้นะครับเดี๋ยวบีจะแปะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม